นี่นะครับพี่น้อง แปลงนาของลุงนันนะครับอ่าพันธุ์ข้าว ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ดูครับพี่น้องโอ้โหรวง สวยไม่แพ้ของลุงแดงเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับห้าสี่ห้าหนึ่งกำลังออกครับ อ่า กำลังงวยแล้วครับ ตอนนี้ครับดูครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ใครทำห้าสี่ห้าหนึ่งได้ดีทุกเจ้านะครับ นี่ครับลุงอนันต์ก็ ใช้ตั้งแต่หมักเทนเดอร์นะครับ ย่อยสลายตอซังฟางข้าว แล้วก็ หว่านแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับแร่เลดลาวานะครับ ถุงสีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ฮอร์โมนกิ่งทองผสมกับ สารแพร่กระจายครับสามไทม์สปีดนะครับ อ่าดูครับข้าวก็ออกมาจะประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ โอ้โหมันเขียวสมบูรณ์เขียวใบตั้งเลยครับดูครับ อ่าแมลงไม่รบกวนข้าวในเม็ดใสนะครับ นี่ครับพี่น้อง นาของลุงนันนะครับ วันนี้ข้าวฟ่างมังกรน้อย พามาดูนะครับ แปลงนาของลุงนันนะครับ อ่านี่ครับที่ใช้ แร่ภูเขาไฟ ลาวานะครับเลดลาวา ดูครับพี่น้อง อือหือ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ผลงานของเลดลาวานะครับ นี่นะครับ ดูรวงครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี